ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ประเด็นแรกของวันนี้กันหน่อยครับมากันทางฝั่งของทางด้านแบงค็อก ยุไนเต็ดครับเมื่อประธานสโมสรอย่างทางด้านคุณบิ๊กขจรครับได้ออกมายอมรับเลยครับว่ามีทีมเจลีกยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวทางด้านมานูเอล ทอมเบียร์ปราการหลังคนสำคัญไปร่วมทีมนะครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านคุณขจรครับประธานสโมสรของทางด้านทรูแบงค็อก ยุไนเต็ดรองจ่าฝูงของศึกเลเวอร์ทลีกครับได้ออกมายอมรับเปิดเผยเลยครับว่าล่าสุดมีทีมจากเจลีกญี่ปุ่นยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวมานูเอล ทอมเบียร์กองหลังคนสำคัญไปร่วมทีมครับแต่เบื้องต้นทีมยังไม่พร้อมที่จะปล่อยตัวในตอนนี้เลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับกองหลังวัย 28 ปีครับเพิ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งในรายการของทางด้าน AFF ซูซูกิครับ 2020 ที่พาทีมชาติไทยคว้าแชมป์สมัยที่ 6 มาครองครับและขณะที่ในซีซั่นนี้ครับก็ช่วยทางด้านแข้งเทพทรูแบงค็อก ยุไนเต็ดอยู่ในเส้นทางการลุ้นคว้าแชมป์รีโว่ไทยลีกครั้งแรกอีกด้วยแหละครับและทางนี้ครับทางด้านคุณบิ๊กจอนครับก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านทางด้านแฟนเพจของพี่บีบางประกงครับตรงในเครดิตกันด้วยครับว่าเพิ่งได้รับการติดต่อจากสโมสรในเจลีกยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวมานูเอล ทอมเบียร์ปราการหลังของทีมชาติไทยของทีมไปเล่นที่ญี่ปุ่นแต่ยังเปิดเผยรายชื่อไม่ได้ตอนนี้ฮะและโดยตอนแรกครับเขาจะรีบดึงไปเลยในตอนนี้ครับแต่เรายังไม่อยากให้ทอมเบียร์อยู่ช่วยทีมลุ้นแชมป์ไทยลีกต่อไปในฤดูกาลนี้ก่อนพอจบซีซั่นแล้วค่อยมาคุยกันอีกทีและถ้าข้อเสนอดีเราก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้เจ้าตัวไปอยู่แล้วแหละครับและสำหรับโปรแกรมต่อไปของทางด้านแบงค็อก ยุไนเต็ดครับก็เตรียมที่จะบุกไปเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมจ่าฝูงในศึกลิเวอร์ลีกในวันเสาร์นี้เลยครับเวลา 1 ทุ่มตรงที่สนามช้างอารีนาเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่2ครับมากันทางฝั่ง บีจี ปทุมยูไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อนักเตะคนสำคัญอย่างทางด้านดิเอโก้ หลุยซ์ซานโตครับได้ออกมาโพสต์ระบายครับหลังฟอร์มของ BG เป๋ไปเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับดิเอโก้ หลุยซ์ซานโตครับกองหน้าตัวเก่งของทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับได้ออกมาโพสต์ระบายหลังต้นสังกัดไม่ชนะใครในศึกลิเวอร์ลีก 6 นัดติดต่อกันเลยแหละครับโดยทั้งนี้ครับเดอะเรบบิทครับเพิ่งเปลี่ยนแปลงกุนซือเป็นครั้งที่ 2 ในฤดูกาลนี้ครับแต่ก็ยังหาจุดเปลี่ยนไม่เจอหลังล่าสุดครับทำได้เพียงแค่เปิดบ้านเสมอกับน้องใหม่อย่างทางด้านหนองบัวพิเชษ 4-1 ประตูต่อ 1 เมื่อวันที่ 22 มกราคมที่ผ่านมาเลยครับโดยทั้งนี้ครับทางด้านดิเอโก้ หลุยซ์ซานโตครับก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวแหละครับว่าเมื่อสิ่งต่างๆมันไม่ได้เป็นไปในแบบที่เราต้องการเราต้องเดินหน้าต่อไปทำงานหนักทุ่มเทไม่ใช่ว่าไปโทษใครว่าเป็นความผิดของใครไม่ไปตัดสินใครฟุตบอลก็ชีวิตก็เป็นแบบนี้เลยครับเราก็ต้องสู้ไปด้วยกันแหละฮะและทั้งนี้ครับสำหรับทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับไม่ชนะใครในลีกถึง 6 นัดติดต่อกันภายใน 1 ฤดูกาลเป็นครั้งแรกในรอบ 10 ปีนับตั้งแต่เกิดขึ้นครั้งล่าสุดเมื่อซีซั่น 2012 และปัจจุบันครับตามหลังจากฝูงอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 5 คะแนนแถมแข่งมากกว่าอีก 2 นัดด้วยกันแหละครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับตกห่านไม่นานครับเตรียมมีห่านใหม่เลยครับเมื่อทนานโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนครับเตรียมที่จะ comeback กู้วิกฤตทีมไทยลีกท้ายตารางนะครับโดยอย่างไรก็ตามครับโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนครับอดีตกุนซือของทางด้าน บีจี ปทุม ยุไนเต็ดครับเพิ่งจะแยกทางกับทีมกระต่ายแก้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับหลังเคยพาทีมคว้าแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลล่าสุดมาได้ครับแต่ทว่าการ return หนนี้ครับไม่สามารถพาทีมเก็บชัยชนะในเกมลีกได้เลยและเก็บได้เพียง 2 คะแนนจาก 5 นัดที่คุมทีมนะครับโดยอย่างไรก็ตามครับทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับได้รับรายงานว่าฝีไม้ลายมือและประสบการณ์ของโค้ชโอ่งยังเป็นที่ต้องการของสโมสรในระดับไทยลีกทีมหนึ่งที่เคยเกือบได้กุนซือวัย 50 ปีรายนี้ไปคุมทีมครับก่อนกลับมา BG ซึ่งได้รับการติดต่อท้าทามให้เข้าไปช่วยกู้วิกฤตทีมในขณะนี้ครับที่กำลังดิ้นรนอยู่ในโซนท้ายตารางเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับเงื่อนไขเบื้องต้นที่โค้ชโอ่งจะเข้าไปเป็นที่ปรึกษาทีมก่อนครับหรืออาจคุมบางเหยียนทีมเลยครับซึ่งคาดว่าภายใน 2-3 วันนี้น่าจะได้ข้อสรุปและหากไม่มีปัญหาอะไรโค้ชโอ่งก็จะเริ่มงานใหม่ในแมตช์ต่อไปทันทีแหละครับโดยทั้งนี้ครับถ้าให้ผมเดาครับมีไม่กี่ทีมหรอกครับที่จะเพื่อยื่นข้อเสนอเพื่อให้โค้ชโอ่งไปคุมทีมถ้าเต็งหนึ่งเลยก็คือทางด้าน PT ประจวบ FC ครับในตอนนี้แหละครับที่ยังไม่ชนะใครเลยครับโดยล่าสุดก็เพิ่งแพ้มาครับมีไม่กี่ทีมหรอกครับผมย้ำนะครับถ้าผมเต็งไปก็เต็งไปที่ทางด้าน PT ประจวบ FC นี่แหละครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่ทางด้านโค้ชสุริชัยหรือโค้ชง้วนกันหน่อยครับกับกุนซือของทางด้าน บีจี ปทุม ยุไนเต็ดครับได้ออกมาชื่นชมหนองบัวพิชญ FC ครับที่เล่นได้อย่างมีวินัยก่อนบุกเสมอกับทีม1-1ในศึกโลทรีวันที่ 22 มกราคมที่ผ่านมาเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับทางด้านโค้ชง้วนครับถูกดันขึ้นมาคุมทัพจนจบฤดูกาลครับแทนที่ของโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนเพื่อหวังว่ากอบกู้สถานการณ์ที่ย่ำแย่ที่เกิดขึ้นครับอย่างไรก็ตามครับเจ้าตัวประเดิมพาเดอะแรบบิททำได้เพียงแค่เปิดบ้านเสมอกับหนองบัวพิชญ FC 1-1ไม่ชนะใครในลีก 6 นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกในรอบ 10 ปีเลยฮะโดยอย่างไรก็ตามครับทางด้านโค้ชง้วนครับก็ได้ออกมายอมรับหลังเกมเลยครับว่าเรารู้อยู่แล้วครับว่าหนองบัวมาแพ็กต้องชมทางด้านหนองบัวที่เล่นมีวินัยเขาต้องการที่จะเอาชนะเราในช่วงท้ายเกมและทั้งนี้ครับส่วนเราเองก็พยายามอยู่แล้วครับครองบอลทั้งเกมแต่จังหวะสุดท้ายต้องชื่นชมหนองบัวครับที่ทุกคนช่วยกันไล่วิ่งหาบอลทำให้เราแทบไม่มีโอกาสทำเกมง่ายๆเลยครับอย่างไรก็ตามครับโค้ชง้วนครับยังกล่าวถึงปัจจัยที่ทำให้ทีมไม่ชนะใคร 6 นัดติดต่อกันเลยครับว่าต้องรอนักกีฬาให้ครบกว่านี้นิดนึงเพราะต้องเลือกการเปลี่ยนแปลงตัวค่อนข้างมีจำกัดอย่างพอมุ้ยทางด้านธีรศิลป์แดงดาเจ็บไปครับไม่อยู่จากทีมชาติก็ทำให้สโมสรเหนื่อยอยู่เหมือนกันที่จะเร่งให้เจ้ามุ้ยกลับมาแต่ก็คิดว่านักเตะเจ็บส่วนใหญ่ครับน่าจะกลับมาสัปดาห์หน้าและทำให้เรามีผู้เล่นลงไปเปลี่ยนเกมได้ดีกว่านี้ครับส่วนทางด้าน บีจี ปทุม ยุไนเต็ดครับแชมป์เก่าครับก็ตามหลังจากฝูงบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 5 คะแนนแถมแข่งมากกว่า 2 นัดเมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงเรื่องนี้ครับ ทางด้านโค้ชง้วนก็ได้ออกมายอมรับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับว่าห่างใครห่างบุรีรัมย์เหรอเราไม่ได้สนใจว่าบุรีรัมย์ให้บุรีรัมย์เล่นไปเราก็อยากเจอบอลถ้วยอยู่เหมือนกันกับบุรีรัมย์นะครับและทั้งนี้ครับเลกแรกครับภายใต้การคุมทัพของทางด้านโอริโอวิทมานครับของทางด้าน บีจี ปทุม ยุไนเต็ดครับเปิดบ้านชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาก่อน1-0และขณะที่โปรแกรมต่อไปของทางด้านยูไนเต็ดครับก็เตรียมที่จะเปิดบ้านพบกับน้องใหม่อย่างทางด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดในศึกลิเวอร์ลีกวันที่ 29 มกราคมนี้แหละครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับมากันที่ทางด้านประเด็นของทีมชาติไทยกันหน่อยครับกับกุนซือชาวเกาหลีใต้ของทีมชาติอินโดนีเซียครับอย่างทางด้านซิน แต ยังชุดลงแชมป์ของทางด้าน AFF Suzuki ครับ 2020 ได้ออกมาเปิดใจผ่านสื่อในบ้านเกิดครับว่าเมื่อครั้งหนึ่งเกือบได้เซ็นสัญญาคุมทัพช้างศึกทีมชาติไทยและเมื่อปี 2019 ครับแต่สุดท้ายทีมชาติไทยเลือกที่จะแต่งตั้งอากิระนิชิโนะไปแทนที่เลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับกุนซือวัย 51 ปีครับที่เคยคุมทีมชาติเกาหลีใต้เอาชนะทีมชาติเยอรมัน 2-0 ในศึกฟุตบอลโลก 2018 ที่ประเทศรัสเซียเข้ามารับตำแหน่งเฮดโค้ชของทัพทางด้านการูดาทีมชาติอินโดนีเซียหลังไม่ได้รับเลือกเป็นเฮดโค้ชของทัพช้างศึกเมื่อปี 2019 ครับก่อนที่จะสร้างแข้งดาวรุ่งสายเลือดใหม่ขึ้นมาประดับวงการลูกหนังแดนอีเหนาครับติดทีมชาติไทยไปแล้วหลายคนและมีส่วนช่วยผลักดันแข้งดาวรุ่งโชว์ฟอร์มได้ดีในรายการของทางด้านอาเซียนครับครั้งล่าสุดอีกด้วยแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับทางด้านซิน แต ยังครับก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านสื่อบ้านเกิดเลยครับว่าผมมีความสุขที่จะได้เป็นโค้ชทีมชาติไทยในช่วงปี 2019 ทีมชาติไทยที่ประกาศหากุนซือคนใหม่ผมได้ยื่นโปรไฟล์ไปแล้วครับทางสมาคมฟุตบอลทีมชาติไทยครับและเกือบได้เซ็นสัญญาแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำงานร่วมกันจากนั้นครับผมก็ได้ทำการบ้านศึกษารูปแบบการเล่นของฟุตบอลอาเซียนมากขึ้นก่อนที่จะได้รับการเซ็นสัญญากับทีมชาติอินโดนีเซียแหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ